สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บ วันนี้ที่โรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิรมนินทยาผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกอดิศักดิ์โชคบัณฑิตและอาสาสมัครทหารพรานประพันธ์ศรีสันเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงลอบวางระเบิดแสวงเครื่องขณะเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพราน 2002 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ทำการลาดตระเวนเส้นทางบริเวณเขตรอยต่อหมู่ที่ 3 บ้านสะโรงและหมู่ที่ 5 บ้านจาระบงอตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2564 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้งสองรายและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานอย่างแน่วแน่ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเฉพาะโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำซึ่งเป็นหัวใจสำคัญต่อการเกษตรกรรมที่เป็นอาชีพหลักของชาวไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อปวงชน โดยเฉพาะการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงให้ความสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาเพื่อประโยชน์สุขของราษฎร โดยเฉพาะโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงหรือโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริเมื่อปี 2521 และก่อสร้างแล้วเสร็จสามารถเก็บกักน้ำได้ตั้งแต่ปลายปี 2559 เป็นต้นมา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2560 ซึ่งสามารถสร้างประโยชน์ให้กับราษฎรในพื้นที่รอบด้าน
หลังจากที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ย ก่อสร้างแล้วเสร็จ แล้วก็เก็บกักน้ำได้เนี่ย ก็ทำให้เกิดความสมบูรณ์ของพันไม้นะครับสร้างความชุ่มชื้นความสมบูรณ์พันไม้ก็ กลับมาการเกิดไฟไหม้ป่าก็ หมดไปนะครับการเข้าไปบุกรุกหาสัตว์ป่าก็ลดน้อยลงไปนะครับเวลานี้เนี่ย สัตว์ป่าสมบูรณ์อยู่บริเวณโดยเฉพาะบริเวณรอบอ่างเก็บน้ำนะครับเนื่องจากว่าพอมีอ่างเก็บน้ำก็เป็นแหล่งน้ำกินของสัตว์ป่าเหล่านี้นะครับประโยชน์อีกประการหนึ่งก็คือว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำขนาด 295 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อุดมไปด้วยพันธุ์ปลา เล็กใหญ่มากมายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามการบริหารจัดการของโครงการอย่างต่อเนื่อง โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีลงพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหาที่อาจเกิดขึ้น และมีพระราชดำริให้ทางจังหวัดและหน่วยงานต่างๆ จัดทำยุทธศาสตร์ในการหาแนวทางให้เกษตรกรปลูกพืชที่มีคุณค่าเพื่อการมีรายได้อย่างยั่งยืน สร้างคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ จริงๆแล้วในสวนผลไม้เนี่ยอำเภอเมืองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแปลงใหญ่ไม้ผลต่างๆเนี่ย นะครับ เราได้รับอานิสงส์อันนี้นะครับทำให้เราเนี่ยต่อไปนี้เนี่ย นะครับเราผลิต นะครับไม้ผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยการผลิตในเรื่องของน้ำเนี่ยนะครับทำให้คุณภาพของผลไม้เนี่ยดีเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วต้นไม้ไม่ขาดแคลนน้ำมีการเจริญเติบโตในช่วง นะครับในช่วงของการผลิตลูกอย่างดีที่สุดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2565 แก่ผู้มาลงนามถวายพระพร เนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2565 แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพรในวันเสาร์ที่ 1 มกราคม 2565 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 17 น.การนี้สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรดังนี้ พระบรมมหาราชวังบริเวณสนามข้างศาลาลูกขุนในพระราชวังบางปะอินวังไกลกังวลพระตำหนักภูพิงราชนิเวศพระตำหนักภูพานราชนิเวศพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ โปรดแต่งกายสุภาพและแสดงบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับชาวไทยสำเนาหนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาติที่จุดคัดกรองและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ประชาชนที่มาลงนามในพระบรมมหาราชวังสามารถนำรถยนต์มาจอดได้ที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมตยกุลและดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ